จากหนังสือขายดีตลอดกาลอย่างถอดรหัสลับสมองเงินล้าน Secret of Millionaire Mind ที่ถูกเขียนโดย T. Harv Eker สู่ ยี่สิบ ข้อคิดที่ทำให้คนรวยแตกต่างจากคนธรรมดาที่คุณเองก็สามารถเรียนรู้ได้ ถ้าคุณอยากมีความสำเร็จที่มากขึ้นในชีวิตคุณ คุณจะต้องเต็มใจที่จะปล่อยวางวิธีคิดและการเป็นอยู่แบบเก่าๆของคุณ แล้วนำวิธีคิดแบบใหม่มาใช้กับชีวิต เมื่อนั้นคุณจะพบกับผลลัพธ์ใหม่ที่ตามมา สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมนมี ยี่สิบ ข้อคิด จากหนังสือที่สร้างให้คนสำเร็จมามากมายในโลกนี้ หนึ่ง ความสบายเป็นหนทางไปสู่ความประมาท มันทำให้อบอุ่น เบาใจมั่นคง แต่ไม่ทำให้เติบโต สอง ความสำเร็จไม่เกี่ยวกับสิ่งที่คุณมี แต่เกี่ยวกับสิ่งที่คนเป็นและคุณทำมัน สาม ถ้าคุณบอกว่าคุณมีค่า คุณก็มีค่า ถ้าคุณบอกว่าคุณไร้ค่า คุณก็ไร้ค่า ไม่ว่าอย่างไหนที่คุณจะดำเนินชีวิตไปตามเรื่องราวที่คุณจัดแต่งมันขึ้นมา สี่ ไม่มีสิ่งใดมีความหมายนอกจากความหมายที่เรามอบให้มันเอง ห้า ไม่มีความรู้ใดเป็นเรื่องเสียเวลา แต่มันก็แค่นอนรออยู่ในกล่องความคิดของคุณ รอโอกาสที่จะแสดงตัวออกมา หก ความต้องการพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลาจะกลายเป็นนิสัยติดตัวเรา คุณแทบไม่สังเกตด้วยซ้ำว่ามันควบคุมคุณอยู่ คำถามคือทำไมคุณถึงเป็นคนเช่นนั้น เจ็ด รายได้ของคุณเติบโตได้จนถึงระดับที่คุณเติบโต แปด การตั้งสติคือการสังเกตความคิดและการกระทำของตัวเราเอง เพื่อให้เราสามารถเลือกทางที่ดีที่สุดในปัจจุบัน แทนที่ขับเคลื่อนโดยใช้โปรแกรมที่ตั้งไว้ตั้งแต่ในอดีต เก้า คนรวยเชื่อว่าฉันกุมชะตาชีวิตของตัวเอง ส่วนคนจนเชื่อว่าฉันถูกลิขิตให้เป็นอย่างนี้ สิบ คนรวยเล่นเกมการเงินเพื่อเอาชนะ คนจนเล่นเกมการเงินเพื่อไม่ให้แพ้ สิบเอ็ด ถ้าเป้าหมายของคุณคือมีฐานะพออยู่ได้อย่างสบาย เป็นไปได้มากที่คุณจะไม่มีทางร่ำรวย แต่ถ้าเป้าหมายของคุณคือความร่ำรวย คุณจะลงเอยอย่างสุขสบายมากทีเดียว สิบสอง คนรวยทุ่มเทเพื่อความรวย คนจนแค่อยากรวย สิบสาม เหตุผลอันดับแรกที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ก็เพราะพวกเขาไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการอะไร สิบสี่ คุณจะได้รับเงินเท่ากับมูลค่าของตัวคุณในท้องตลาด สิบห้า เงินจะทำให้คุณเป็นในสิ่งที่เป็นอยู่แล้วชัดเจนขึ้น สิบหก อย่าให้มีเพดานจำกัดรายได้ของคุณ สิบเจ็ด มาตรวัดความมั่งคั่งที่แท้จริง คือมูลค่าทรัพย์สิน ไม่ใช่รายได้จากการทำงาน สิบแปด เราเล็งความสนใจไปที่ไหน พลังงานก็จะพุ่งไปที่นั่น และผลลัพธ์ก็จะปรากฏขึ้น สิบเก้า การบริหารเงินจนกลายเป็นนิสัย ย่อมมีความสำคัญกว่าจำนวนเงินที่เราบริหาร ยี่สิบ การฝึกฝนและบริหารความคิดเป็นทักษะที่สำคัญที่สุด ที่ควรมีไว้ครอบครองเพื่อให้บรรลุความสุขและความสำเร็จ เพราะการเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในทุกอย่างล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยความตั้งใจ ความกล้า ความรู้ ความเชี่ยวชาญ และความพยายามแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่คนทั่วไปมักมีเหตุผลดีๆ มากมายว่าทำไมการเป็นคนรวยถึงเป็นสิ่งที่ไม่ดี นั่นจึงทำให้เขาหลีกเลี่ยงที่จะร่ำรวย และคอยให้เหตุผลดีๆ ว่าทำไมเขาถึงไม่ลงมือทำสักที